หมากเดี๋ยวก็สุก สุกจะเป็นดำๆ เด้จ้ะ
จ้า คือว่าปลูกง่ายที่สุดคือผักปังเลยแม่นบ่คะยาย
เร็ว ง่าย แล้วก็ได้ขายเร็ว
ได้ขายเร็ว
ทันใจ คือเป็นผักใบ ผักยอดไง
อ๋อ แล้วถือว่ามันขายง่ายบ่คะยาย ผักปังนี่
อุ้ย ง่าย แล้วไปเอาไว้ตรงหน้าบ้านละ รถไอ้ผักสดแม่จ้ะ เขามารับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไปขอนแก่นเลย
อ๋อ
มีทุกยาม ไอ้ตอนเช้า ไอ้ตอนแลง บางคนก็ตัดตอนเที่ยง เอาตอนแลงเขามารับเอาไปแล้ว
อ๋อ คือยายบ่เคยมีปัญหาเรื่องหม่องขายเลย
บ่อึดหม่องขาย เพราะว่าขายกับบ้านนี่เลย บ่ได้ไปส่งไส ส่งหน้าบ้าน จ้า หวัดดีจ้า ยายชื่อยายทองดีจ้า
จ้า บ้านเฮานี่อยู่บ้านใดคะยาย
บ้านหนองขนวนน้อย ริมซีจ้า
จ้า ดีหนูมาเห็นผักปังยาย มันยอดงามอ้วนไหมคะยาย มันปลูกยากบ่ผักปังนี่
ก็เฮ็ดง่ายจ้า
ถ้ามื้อนี้อะหนูอยากเริ่มต้นปลูก หนูต้องเอาลำต้นมันไปปลูก หรือเอาในมันไปปลูกจ้ายาย
เอาในจ้า
เอาใน
เอาในมาเพาะ
อ๋อ เฮาต้องไปเพาะก่อน หรือเฮาสามารถหว่านได้เลยจ้า
บางคนก็อยากสะดวกง่าย บ่สิ้นเปลืองไอ้นั่นเนาะ บ่ได้จ้างคนก็หว่าน
อ๋อ
หว่านก็ได้ แต่ต้องเอาควายเหล็กหรือเอาอีส้มเนาะ เพิ่นเอิ้น จ้ะ อีส้มมาไถทวน ทวนแล้วก็ยกแปลงตีแปลงดีๆ
อ๋อ
แล้วใส่หว่าน บัดเวลามันงอกมา มันงอกขึ้นมาแล้ว ถ้ามันหนาเกินไปก็แยกออกไปเหน็บแปลงใหม่
จ้า นี่คือยายแยกมาเหน็บแปลงใหม่แล้วแม่นบ่จ้านี่
แม่น อ๋อ ถ้าจะเฮ็ดถี่เกินไปมันจะบ่ยอดอ้วน มันจะบ่งาม
แล้วที่ต้นของยายมันยอดอ้วนงามจังซี่ มันเป็นเพราะว่าสายพันธุ์มัน หรือเป็นด้วยธรรมชาติของผักปังคะยาย
มีสายพันธุ์มันจ้ะ
อ๋อ อันนี้สายพันธุ์มันยอดอ้วนแม่นบ่
ยอดอ้วน พันธุ์ใหญ่
แล้วพันธุ์เล็ก พ่อค้าแม่ค้าที่มารับเนี่ย เพิ่นมักยอดจังซี่หรือมักยอดน้อยจ้ะ
เออ มักจังซี่เลยค่ะ
อ๋อ
มักจังซี่แล้วเขาเจ้าก็ตัดไปวางไว้หน้าบ้าน โอ้ย เขาเจ้ารับไปโลด พ่อค้าแม่ค้าหลาย นี่ ไปขายตลาดขอนแก่นนะจ้ะ
อ๋อ ค่ะ พอยายเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว ในดินยายต้องใส่อีหยังลงไปบ่จ้า
ตอนแรกก็ใส่ไอ้ปุ๋ยรอง แล้วก็หว่าน หว่านแล้วก็ฟางเฮาปก
อ๋อ ก็เอาฟางมากบ คือเฮาปกไอ้ผักชีนี่เลยบ่จ้า
จ้า นี่แบบนี้แหละจ้ะ คือผักชีหอมนี่แหละจ้า
อ๋อ ก็เอาฟางกบแบบนี้เลย
เออ ไอ้ถ้าคนอื่นบ่มีฟางก็เอาแกบเฮานี่แหม ได้แกบจากโรงสีปก ยิ่งถอนง่ายเลย
อ๋อ
อันนี้ไอ้บ้านเฮาเอาพุ่มอันนี้ละ บ้านเฮาเฮ็ดได้จังซี่ก็เลยเอาฟางสะดวกดี
จ้า แล้ว พอเฮาปลูกเรียบร้อย เฮาหว่านเรียบร้อยแล้ว แต่กรณีของยายนี่คือยายไปเพาะเมล็ดแล้วเอาต้นมาปลูกเนาะ คือหว่านเอาจ้ะแปลงนี้
อันเนี้ย
จ้ะ
หว่าน
อ๋อ แปลงนี้หว่าน
เออ หว่าน หว่านแล้วไอ้ที่มันอันนั่นก็เอาซุมเฮาอันเพาะแล้วมาเหน็บเนี่ย มันก็เลยมีต้นบ่เท่ากัน
อ๋อ บางต้นก็หว่านเกิด บางต้นก็เอามาเหน็บแม่นบ่จ้ะ
จ้า
อ๋อ
อันที่จริงอยากให้เกิดดีก็คือเอารถควายเหล็กไถทวนแล้วตีแปลงดีๆ มันจะเกิดเสมอกันจังซี้นะ
อ๋อ แต่ของยายพอรื้อผักคะน้าออก
แม่นนั่นน่ะ
แล้วยายก็หว่านต่อเลยมันก็เลยบ่เสมอกันแม่นบ่จ้ะ
แม่น ถูกต้อง
อ๋อ
จะเฮ็ดให้ดีก็คือทวนดิน ตีดิน ทวนนวลๆ ซะแล้วก็หว่าน
อ๋อ
บางคนเขาเจ้าก็ไปเพาะเนาะ เอาไปเพาะแล้วก็เอาเบี้ยมาเหน็บระยะพอดีกันจังซี้
จ้า มันก็สิเป็นแถวงามเลยเนาะ
ประมาณศอกนี่ก็ดี เพราะว่าวิธีเฮาตัดแล้วมันจะแตกแหนงออก มันจะจอดกันเลยนะจ๊ะ
จ้า
หญ้าสิบ่ได้เกิดเลยจังซี้แหม
ถ้ามันหนาๆ หญ้าบ่เกิดเลย
แม่น ปกคลุมเด้จ้า
อ๋อ ค่ะ
ใบบักใหญ่เลย
พอเฮาปลูกเรียบร้อยแล้ว หว่านเรียบร้อย เอาฟางกลบแล้วเนี่ย เฮาต้องหดน้ำมันบ่อยบ่จ้ายาย
หด ครั้งแรกสิจะหดเปียกที่สุด เพราะว่าไอ้ในมันส่วนมันจะได้งอก ส่วนสิถืกน้ำเนาะ หดเปียกๆ แล้วก็บัดนี้หลังจากนั้นไปจัก 4 มื้อ 5 มื้อมันจะแตกแล้ว ก็บัดนี้ก็หดตอนเช้าเปียกๆ หดเวลาเดียวตอนเช้า
เทื่อเดียวเลย จ้า
เปลี่ยนเวลาก็ได้ แต่ว่าหดวันละครั้งแหม
อ๋อ
จ้ะ
จ้ะ
ตอนแลงก็ได้จังซี่
ค่ะ
ต้องหดเปียก
หลังจากที่มันเริ่มเกิดแล้วเนี่ย ยายต้องใส่ปุ๋ยอิหยังให้มันบ่
ใส่ปุ๋ยยูเรียจะเร็วที่สุด จะทันใจที่สุด
จ้ะ
แบบว่ามันจะได้ทันตัด คันปลูกหลายนี่ตัดข้างโน้น มาถึงข้างนี้แล้วกลับไปตัดข้างโน้นอีก กลับไปเวียนอยู่ชาตินี้
อ๋อ ก็ตัดได้ตลอดเลย
เร็วที่สุดจ้า อย่างบาก็ได้บาวันเดียว
อ๋อ
ตัดเลย บ่ให้ยาวแม่จ้า
จ้า
ส่ำนี้พอตัดขายนี่ อันนั้นก็พอดีแล้ว บัดนี้คันเอาไปยาวกว่านี้มันจะท้าวไปเครือไป มันจะเสียดาย มันก็บ่ต้นอ้วน ไอ้ยอดบ่อ้วน บ่ต้นโตจังซี่เด้ ยอดจะบ่โต
อันนี้ยอดมันอ่อนอ้วนรั่วแล้ว ต้นมันงาม ไอ้มันโดนปานใดค่อยได้ส่ำนี้จ้า อันนี้จักเดือนแล้วจ้ายาย
ประมาณเดือนกว่าจ้ะนี่
อ๋อ เดือนกว่า
จะได้ตัดกว่าๆ นี่ล่ะ กว่าไปประมาณจัก 15 วันมั้ง กะกะได้
จ้ะ
ไอ้เห็นต้นเล็กนี่ คือว่าอันเอามาเหน็บแม่ เอานี่มาเหน็บไม้สาม
อ๋อ พวกนั้นก็เอามาสามแม่นบ่คะ
ซ่อม ซ่อม
จ้ะ
เอามาซ่อม
ยาย ผักปังนี่ถือว่าปลูกง่ายบ่
ง่ายจ้ะ ง่าย ตัดแล้ว เวลาเราตัดขายแล้ว จะอ่อยปุ๋ยเลย บ่หนักก็ได้ พอดีมันได้กินปุ๋ยแล้วก็เร็วที่สุด
จ้า
เร็วได้ตัดแม่จ้า
อ๋อ พอดีมีคนถามหนูแม่ยายว่า ผักปังเนี่ย เพิ่นเอาไปปลูกแล้วมันขึ้นตามรั้วไปคือผักตำลึงบ่จ้า
ไปได้เลย ถ้ามีข้างไป แต่ว่าไอ้เฮาเฮ็ดส่วนขายพริกบ่เซาแหม บ่ให้มันไปถึงขนาดนั้นแหม
อ๋อ ถ้าสมมุติว่า
ถ้าปล่อยให้ไปก็ไป ไปไกล
อ๋อ ถ้าผู้ใดปลูกไว้เฮ็ดกับข้าวในบ้าน มันก็สิปล่อยไปคือตำลึง แต่สำหรับ ใช่ คนปลูกขาย พอเพิ่นเก็บยอดไปขายแล้วมันก็โป่งขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็เลยบ่มีโอกาสเป็นเครือยาวๆ แม่นบ่จ้ะ
ถูกต้อง
อ๋อ
จะปล่อยให้ไปแก่ก็ไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็เป็นผลเป็นหมาก เดี๋ยวก็สุก สุกจะเป็นดำๆ ได้จ้ะ
จ้า ว่าปลูกง่ายที่สุดคือผักปังเลยแม่นบ่คะยาย
เร็ว ง่าย แล้วก็ได้ขายเร็ว
ได้ขายเร็ว
ทันใจ คือเป็นผักใบผักยอดไง
อ๋อ แล้วถือว่ามันขายง่ายบ่คะยาย ผักปังนี่
อุ้ย ง่าย
ยายไปขายไสจ้าบัดนี้
ตัดแล้วไปเอาไว้ตรงหน้าบ้านล่ะ รถไอ้ผักสดแม่จ้ะ เขามารับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไปขอนแก่นเลย
อ๋อ
มีทุกยาม ไอ้ตอนเช้า ไอ้ตอนแลง บางคนก็ตัดตอนเที่ยง เอาตอนแลงเขามารับเอาไปแล้ว
อ๋อ คือยายบ่เคยมีปัญหาเรื่องหม่องขายเลย
บ่อึดหม่องขาย เพราะว่าขายกับบ้านนี่เลย บ่ได้ไปส่งไส ส่งหน้าบ้าน
ก็คือด้วยพื้นฐานบ้านนี่เพิ่นปลูกผักหลายอยู่แล้ว
แม่น
แล้วแม่ค้าก็มารับอยู่สวนอยู่แล้ว
แม่นจ้ะ
ว่าแต่ยายปลูกให้ได้แม่นบ่จ้ะ
แม่น ถ้าไอ้คนใดอยากได้คนเดียว เขาเจ้าก็มาเหมาเลย แล้วคันเหมาแล้วแม่ค้าคนนึงจะบ่ได้เข้ามาเด้
อ๋อ ใช่ เฮาสิเก็บขาย พอยอดมันได้ประมาณนี้ ยายก็สิเริ่มตัด
ตัดเลย
จ้ะ เวลาตัดยายก็สิจั่งซี้เนาะค่ะ
เจ้ายอดเพียงๆ กันจังซี้แม่จ้ะ
อู้ ยอดจั่งใดอ้วนดีแท้เนาะค่ะยาย
จ้ะ
มันคือจั่งอ่อนโอรั่วนี่แหละหนูว่า
อ่อนดีตั๊ว ผู้เพิ่นสิไปผัดเพิ่นก็ผัดดีแหละ
ปกติยายกินบ่ค่ะผักปัง
กินอยู่ บางเทื่อก็แกงใส่หอย
อ๋อ
บางเทื่อก็ผัด
แกงใส่หอยคืออ่อมหอยนี่ติค่ะ
แม่น อ่อมหอยแซ่บ บัดนี้ก็ผัด แล้วแต่เฮาสิชอบแหมจ้ะ นี่เพิ่นตัดเพิ่นสิให้เพียงๆ กัน บัดนี้ก็มันก็สวยไปใส่ถุงแหม มันก็เฮ็ดทำนองนี้ล่ะ เพิ่นพาเฮ็ด
จะแม่นมันเนาะ
เออ ขายผักปังพี่น้อง
<laughs>
อาชีพบ้านนี้มันปลูกอ้อยบ่ได้ เฮ็ดได้นาสวนผสม ได้พอได้ใช้เล็กๆน้อยๆ ซ้ำได้เฮ็ดนาไปจั่งซี้ล่ะ
แต่เป็นอาชีพเสริมที่ดีมากเลยค่ะยาย
จ้ะ เฮ็ดจั่งซี้มาแต่ใดตัวทั้งบ้าน จั่งซี้เพิ่งเอา ยางร่วงหมดแล้ว ก็ติดเอี่ยมติดใส่บูทใส่อันนี้ละเพิ่นอันนั้น ยายฟ้าวลงมา <laughs> เก็บอัน มัดกู้หอมแดง จั่งซี้แหละ
เวลาส่งเพิ่นก็เฮ็ดมัดส่ำนี้ติจ้า
แม่น แต่ว่าให้พอ 5 โลไง
อ๋อ
5 โลในถุงน่ะนะ
จ้า
เอาใส่ถุงแล้วก็สั้นหนึ่งสิจะยอดมันก็จะ
อ๋อ ค่ะ นี่ก็ต้องขอบคุณยายหลายๆ เด้อค่ะ คือคุณยายเป็นต้นแบบของความขยันในการเฮ็ดเกษตร คือปลูกผักหลากหลายอย่าง ที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่อง ยายก็ได้นี่เรื่อยๆ นอกจากเฮ็ดนา เพราะว่าเฮามีพื้นที่เฮ็ดนานำจ้า มื้อนี้ขอบคุณยายหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ